สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับปลาการ์ตูนสามัญประจำบ้านนะครับ ซึ่งน้องก็เป็นสายพันธุ์ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ตั้งต้นที่ใช้ในการทำไฮบริดเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ เช่น Snowflake Picasso Frostbite Storm ทั้งหมดนะครับสำหรับการ์ตูนที่ว่านั้นก็คือส้มขาวและเพอร์คูล่านั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นปลาพื้นๆสามัญแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะแยกไม่ออกกันเยอะมาก ซึ่งผมเองเป็นคนเพาะก็ยังแยกไม่ออกเลยนะครับ บางครั้ง เรามาเริ่มกันที่ส้มขาวนะครับสำหรับส้มขาวนั้นจะมี pattern ตายตัวนะครับ ลายสีขาวจะคงที่นะครับ ตรงขอบสีขาวกลางตัวก็จะมีสีดำบางๆไม่หนามาก และความกว้างของแถบขาวกลางตัวนั้นก็จะกว้างเท่าๆกันหมดนะครับ รูปทรงเป็นมาตรฐานเดียวกันแบบในคลิปเลยครับผม ส่วนเพอร์คูล่าจะดูง่ายๆที่แถบขาวกลางตัวนะครับ จะ vary มากเลยครับผมขนาดมันจะไม่แน่นอน แล้วก็อาจจะเป็นเส้นเล็กๆ ไปจนถึงยาวจนเกือบถึงหัวหรือว่าโคนหางก็มีนะครับ แล้วก็อาจจะมีแถบสีดำติดมาด้วยแบบในคลิปเลยครับผม นอกจากที่บอกข้างต้นนะครับ ก็เป็นเพียงการแยกด้วยความแตกต่างทางลักษณะภายนอกครับผม ทีนี้เรามาดูความแตกต่างซึ่งเป็นวิชาการนะครับ แยกโดยกายวิภาคของน้องปลานั่นเอง ตามรูปนี้ที่ทางเมืองนอกทำมานะครับสำหรับส้มขาวอ่ะเราจะเห็นว่าดวงตาจะเป็นสีดำเข้ม ส่วน dorsal spine หรือว่าก้านครีบนะครับ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ก้านครับ แถบสีขาวกลางตัวก็จะมีแถบสีดำบางๆ ตามที่ผมบอกไปเลยครับผม ส่วนเพอร์คูล่าจะมีดวงตาที่เป็นสีส้มมากกว่าส้มขาวนะครับ แล้วก็จะมี dorsal spine จำนวน สิบ ก้านครับ ส่วนแถบสีขาวกลางตัวก็จะมีขอบสีดำที่หนากว่านะครับ ทีนี้มาดูรูปที่ทางฟาร์มถ่ายไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะแถบสีขาวตรงกลางตัว หวังว่าเพื่อนๆจะพอแยกออกกันแล้วนะครับสำหรับส้มขาวและก็เพอร์คูล่าครับผม